ฟิล์ม
อยู่ข้างนี้ด้วยดิ อยู่ข้างนี้ โปรยพุ่งๆ เลย โปรยพุ่งๆ เลย
ความเชื่อมั่น
ดัง
ความศรัทธา
Yeshua the Merkesem, Amargita Merkesem Malaya, Bata Merkesem Baba, Baba, Amadika Baba Merkesem Father, Amadika Merkesem Baba,
ที่เราเดินไปในทางเดียวกัน สานต่อคุณงามความดี มีความรัก มีความเชื่อมั่น มีความศรัทธา ต่อเทพเทวาด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ จิตที่เป็นผู้ให้ มีจาคะเสียสละ และเป็นผู้ที่หน้าที่แห่งตน เป็นคนของเบื้องบนที่ดี มีศีลธรรม นำพาตนเอง ครอบครัว และผู้อื่นมีความสุขได้ กราบการแห่งบารมีครูบาอาจารย์ ทั้งกายทิพย์ กายเทพ กายสังขาร ทุกพยานด้วยศรัทธา เพราะปรารถนาให้เจ้าทั้งหลายที่มาเป็นคู่บุญคู่บารมี มีความสุข มีความเจริญ และประสบความสำเร็จ มีพระแม่ มีพระบิดา มีเทพเทวาครูบาอาจารย์ ทุกพระองค์ ทุกสายพยาน มาประคองจิต มาคอยประคับประคอง หนุนนำชีวิต ให้มีการพลิกผันไปในทางที่ดี มีความสุข มีความเจริญ แต่เราต้องมีความภักดี และศิโรราบในคำสอนแห่งครูบาอาจารย์ ในตามศาสนาของตนเอง เดินตามศาสนาแห่งตน ทำหน้าที่ของตนเองในการเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ และศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ และเป็นสามีภรรยาที่ดีของกันและกัน เป็นแม่เป็นพ่อที่ดีของลูก เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่ดีของกัลยาณมิตรที่เราร่วมโลก เข้าใจหรือยัง และเราสามารถเสียสละแบ่งปันให้ทุกคนได้เสมอ แม้ไม่ได้เป็น ญาติพี่น้อง หรือคนที่เรารักก็ตาม นี่คือหัวใจแห่งพระแม่ และองค์พระศิวะ พระนารายณ์ พระแม่ลักษมี พระพรหม พระแม่สรัสวดี ที่เป็นคู่บารมี เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับมวลมนุษย์ ตราบใดที่เจ้ายังเข้าใจว่าทางโลกทำความสุขเพื่อการกิจการงาน แต่ไม่ใช่การกิจของเบื้องบน ชีวิตก็ยังคงสับสน วกวน วุ่นวาย แต่เมื่อใดเจ้าเข้าใจว่าการกิจของเบื้องบนคือหัวใจสำคัญของเจ้า และกิจการงานของเจ้าก็จะรุ่งเรืองไปด้วยพร้อมๆ กัน เข้าใจหรือยัง มีความเข้าใจและความเห็นเป็นผู้นำพาคนและตนเองเป็นผู้ปลูกจิตวิญญาณที่ดีให้กับการเป็นหน้าที่ของคนเบื้องบน ด้วยความสุจริตใจ ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ ปราศจากอกุศล ปราศจากกิเลส ความทุกข์เรามี วิบากกรรมทุกคนมีมา แต่อย่าให้ปัญหาอุปสรรคที่เราพบเจอมาบั่นทอนจิตใจ และทำลายความศรัทธาที่มีได้ อย่าให้ความโลภ ความโกรธ ความหลง อารมณ์ความรู้สึก มาทำลายความศรัทธา ความเชื่อมั่น และความรักที่เรามีต่อพระองค์ ทำให้เราไม่สามารถดำรงหน้าที่ ขาดสติในการครองคู่ การที่เดินทางชีวิตคู่ จะต้องอยู่ด้วยความเข้าใจ ต้องใช้ใจ ต้องใช้ความเข้าใจและความรักที่แท้จริง จึงจะสมบูรณ์และเป็นผู้ที่มีความสุขอันเป็นนิรันดร์ เข้าใจแล้วนะ
ศิวะ ศิวะ ชีวา ชีวา ณ เวลานี้เวลาอันเป็นมงคลได้บังเกิดขึ้นกับดวงจิตทุกดวงจิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่บารมีในวันนี้ ขอให้ทุกคนทุกดวงจิตที่มาอยู่ในพิธีนี้ จงทำความเข้าและเปลี่ยนอกุศลจิต